เลิกตีอะไรคะ
แล้วอยู่เป็นเพื่อนใช่ไหม
อยู่เป็นเพื่อนพี่ไอซ์เหรอ โอ้ย สวัสดีค่ะ ก็ เหตุการณ์ไม่คาดคิดค่ะ ไม่รู้จะโทษใครดี หรือจะยังไงใครดีนะคะ ก็ ไม่มีกุญแจรถค่ะลิเกเลิกนะคะ จากนครปฐม พอลงมาทีไม่มีกุญแจรถ พอจกกระเป๋าไปก็เป็นกุญแจรถพี่ออส คือเรื่องของเรื่องอะ คือเรื่องของเรื่องคือแม่มาด้วยไง แต่ว่าแม่กลับก่อน แต่ว่ากุญแจ รถอะอยู่กับแม่ แต่แม่ก็ถามเราแล้วไอเราก็คิดว่า เออ กุญแจพี่ออสกุญแจรถพี่ออสกุญแจเรามันเหมือนกันไง แต่พี่ออสเขาหยิบผิด สรุปแล้วก็คือว่า ฮ่าฮ่า เป็นกุญแจรถพี่ออสค่ะ สรุปกุญแจรถเราก็อยู่บ้าน ทีนี้ เรานะคะก็ กลับบ้านไม่ได้ รถก็จอดที่งาน เราก็เลยต้องอาศัยรถลุงบอยนะคะ รถพี่บอยนะคะ มาลงที่ปั๊ม หาอะไรกินเพื่อที่จะรอแม่นะคะ แล้ววันนี้ลิเก เลิก เที่ยงคืนค่ะ แล้วก็ว่า เอ้ย วันนี้เราจะต้องได้ไปกินอะไรแล้วล่ะ จริงๆเลยทุกคน เราว่าเราจะต้องได้ไปกินอะไรแล้วนะคะ นี่เรากัดเองแบบ เรียวๆเลยค่ะ นี่เราก็ข้ามสะพานมาหาอะไรกินที่เซเว่นก่อนนะคะ ระหว่างรอที่แม่ย้อนกลับ เอากุญแจ รถมาให้นะคะ เดี๋ยวมาคุยกัน คุณมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ ขอสัมภาษณ์หน่อย
เรื่องอะไรครับ
กุญแจรถคือ เพื่อ ส่งมาให้อย่างดีเลย
ไม่ใช่ความผิดครับ
ไม่ใช่ความผิดพูดมาได้ไง
อ้าวทำไม
ก็พี่หยิบกุญแจรถพี่มา เขาหยิบกุญแจรถเขาแล้วก็หยิบกุญแจรถหนู แต่เราก็ไม่ได้ดูเพราะว่า กุญแจเขากุญแจเราอ่ะมันคล้ายกันไง
ต้องมองให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อน
อันนี้คือก็คือละเอียดแล้วว่า อะไร ว่า
ก็หยิบผิด
นี่ค่ะ เราก็มาเดินอยู่กลางสะพานลอยอ่ะ เดี๋ยวเรากินอะไรที่เซเว่นก่อนนะคะ แล้วค่อย รอแม่ย้อนกลับมาเอากุญแจรถมาให้แล้วก็ กลับไปเอารถที่วัด ท่าตำหนักนะคะที่ นครปฐม หาอะไรกินที่เซเว่นก่อนค่ะ ทุกคน เลิกเที่ยงคืนแต่ได้กลับบ้านตี 2นะคะตอนนี้เราก็มาละมาเอารถแล้วล่ะ ถึงแล้วค่ะ ยายแป๋วยายแป๋วค่ะถึงแล้วค่ะ ลิเกเลิกอะไรคะ
ลิเกเลิกแล้ว
เที่ยงคืนใช่ไหม
มนเสกกับดุษฎีก็ยังไม่กลับนะคะ
ยังไม่กลับค่ะ ลืมกุญแจรถ
ลืมของค่ะลืมกุญแจรถ
<laughs> ไม่มีกลับบ้านไม่ได้ค่ะ
ลืมของค่ะ
ลืมของค่ะ
เอ๊ะเราก็ว่าเอ๊ะมนเสกกลับก่อนนะคะ
ยังค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเดินมาหา <laughs> หนุ่มๆนะคะ
เดี๋ยวจะเดินมาหาวันเด็กเหรอ
พี่ออสคะ
ลิเกเลิก ลิเกเลิกตีอะไรคะ
เราอยู่เป็นเพื่อนใช่ไหม
ใช่
อยู่เป็นเพื่อนพี่ไอซ์เหรอ โอ้ย
รักมาก
รักกันมากอ่ะ
นี่ เรามาดูเวทีค่ะ
ก็สรุปแล้วอ้างทำกุญแจลืมอ้างลืมกุญแจแต่ที่ไห่นจะกลับอยู่เป็นเพื่อนพี่ไอซ์เหรอ
ใช มาดูเวที ว่าเอ๊ะเรียบร้อยไหมเลย
แล้วดูเด็กเวทีอ่ะ
อยู่เพื่อนไอ้น่ารักจังเลย
เออ
นะคะ
มาสิ
เห็นไหม
กลับบ้านแล้วนะคะ
ค่ะได้กุญแจแล้วใช่ไหมคะ
แล้วจะกลับตอนไหนคะ กุญแจได้แล้วค่ะค่ะ
แป๊บหนึ่งค่ะจะดูหนังอยู่
ค่ะ ค่ะ